สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel จ้ากับบรรยากาศช่วงเช้า หนาสุดกันไปเลยพี่น้องจ้า บรรยากาศช่วงเช้ามื้อนี้ค่ะ เอ่ออากาศเริ่ม เย็นลงแล้วค่ะเริ่มเย็นแล้วค่ะเมื่อคืนนี้อากาศเย็น เย็นกว่า เย็นลงเรื่อยๆจ้ะมื้อมื้อเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ก็อากาศที่ จากที่เคยได้เปิดพัดลมเปิดแอร์ก็บ่ได้เปิดแล้วค่ะตอนนี้คือ นอนแบบธรรมชาติ ค่ะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้วพี่น้องจ๋าอยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนาแต่อากาศเริ่มเย็นลงแล้วเดี๋ยว อ่า อาทิตย์หน้า เตยน่าจะ เปิดรับออเดอร์ส้มเนื้อส้มหมูเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าต้องรอเบิ่งว่า ดินที่เอ่อถนนทางมันเข้ามานี่มัน มันแห้งดีหรือยังจั่งซี้จ้ะ แล้วก็ อ่าอาจจะได้เอา เปิดร้านกาแฟไปนำพี่น้องจ๋า แล้วก็ เปิดรับออเดอร์ส้มเนื้อส้มหมูไปพร้อม อาทิตย์หน้ารอเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งอาทิตย์หน้าก่อนว่า ทุกอย่างเราสิ ได้ส่ำใดเนาะรอเบิ่งอาทิตย์หน้าก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะแจ้งจั่งใดสิได้แจ้งในอั่นในเพจให้พี่น้องอีกเที่ยหนึ่งว่า อ่าเราเปิดรับออเดอร์เนาะค่ะนะ เพราะตอนนี้ขอเคลียร์หลายๆอย่างก่อนค่ะหลายๆอย่างยังเคลียร์บ่ทันได้แล้วพี่น้องจ๋า บ่ว่าสิเป็น อุปกรณ์อิหยังค่ะที่ที่ที่เราพักไว้เรายังบ่ทันได้ได้ทำความสะอาด อ่า ที่เราอั่น พักไว้หว่างฤดูฝนหม้องใดเราบ่ได้รับออเดอร์เนาะบ่ได้รับหยังเราก็ น่าจะ ได้เอาออกมาทยอยทำความสะอาดใหม่ค่ะ เพื่อที่จะเปิดรับออเดอร์ เนาะพี่น้อง จั่งใดค่อย แจ้งกันอีกทีหนึ่งในเพจเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหรือว่าซั้นก็เตยจะมาอัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งฟัง อีกเทื่อหนึ่งว่าเราเปิดรับออเดอร์มื้อใดสิแจ้งพี่น้องเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งรอบๆบริเวณทุ่งนาหลังจากที่มื้อนั้นได้ทำความสะอาดกับพ่อคำมอดแล้วก็ลูกๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า พอเสร็จแล้วก็ลมหนาวมาพอดีพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิพาพี่น้องเราไปย่างเลาะเบิ่งจ้ะไปกันค่ะ ลมเย็นมาเด้อเนี่ย มีแดดแต่ว่าลมเย็นค่ะลมหนาวค่ะพี่น้อง พร้อมที่จะกางเต็นท์ได้แล้ว <laughs> รอเบิ่งก่อนพี่น้องให้ดินมันแห้งดีๆกันเนาะเตยยังบ่ทันได้สั่งน้ำแข็งลงเด้อพี่น้องเด้อร้านกาแฟยังบ่ทันได้เปิดจ้ะ ส่วนส้มเนื้อส้มหมูก็ อ่าน่าจะเปิดรับออเดอร์เร็วๆนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า อ่าท่านใดที่ ยังคิดถึงส้มเนื้อส้มหมูของคำมอดอยู่ อ่า รอสนับสนุนกันแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันไปไสพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามื้อนั้นหลังจากที่เตยทำความสะอาดกับพี่มอดกับลูกๆเสร็จแล้ว มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งค่ะ อันไหนคะ สวัสดีค่ะกัน ซื้ออะไรมาคะลูก โอ้ โอเคค่ะ เอาทำไมไปกินนู่นล่ะลูก ไปกินที่นู่นก็ได้ เดี๋ยวแม่ไปนู่นลูก ไป ไม่ อ่ะ โอเค แล้วแต่หนู ไปพี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ อันนี้รื้อออกมาจาก อ่า แผ่นเก่าที่เคยล้อมสระน้ำไว้พี่น้อง ที่เคยล้อมสระน้ำไว้เนาะ อันเก่าตั้งแต่ปีแรกๆนู่นค่ะ นะคะ นี่ หลังจากสังกะสีที่เอาออกมาแล้วก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ได้มาเฮ็ดจั่งซี้ละ นี่เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่รื้อเขารื้อออกหมดแล้ว นี่ เถียงนาตรงนี้จากที่เคยอยู่หม่องเก่า ที่มันนั่นพังมันผุเนาะพี่น้อง ก็เก็บออกก็รื้อออกค่ะ ไม้ก็เอาขึ้นกองไว้พุ่นค่ะ ส่วนข้างล่างนั้นไม้ที่เป็นเสาเป็นหยังก็เอาไว้ใช้งานได้อยู่ค่ะ แต่ไม้บางชิ้นบางอันก็เอาไว้เฮ็ดฟืนพี่น้อง เก็บเผาเก็บทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้บริเวณตรงนี้ ตรงนี้ที่เคยเป็น อ่า เห็ดปวกออกหลายๆนะคะ ปีที่แล้วว่ามีปวกค่ะ ปวกย้ายไปแล้ว แล้วก็เตยจะได้ อ่า ได้ไอ้ ไอ้นั่นไหมพี่น้องจ๋า ที่อยู่ในปวกน่ะ เตยสอบถามเพิ่นแล้ว โอ้ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องแป๊บ เอาแขวนไว้นี่ก่อน เอาแขวนไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ พี่น้องเห็นบ่ ลูกดำๆที่ลอยอยู่นะ นี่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 ตรงนี้นะคะ ลูกดำๆที่ลอยอยู่เนี่ยค่ะ มันออกมาจาก อ่า โพนปวกเนี่ยค่ะ จอมปลวกเนี่ยพี่น้อง ลูกดำๆ เป็น อืม แต่เคยลง ลงคลิปคลิปก่อนให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ ได้ประมาณห้าหกลูกนี่แหละ ก็เลยเก็บไว้ค่ะ บ่รู้ว่าเขาเอาไปใช้อีงานอิหยังเนาะ บ่รู้ว่ามันกินได้บ่หรือจั่งใด บ่รู้ แต่ก็เก็บไว้ก่อนพี่น้อง บริเวณตรงนี้ที่เป็นหลังคาเขียวๆที่อยู่ เป็นเถียงนาเก่า แล้วก็สิมีกองดินอยู่นี่ อยู่นี่บ่มีปลวกค่ะ ปลวกย้ายถิ่นหมด ย้ายหมดแล้ว ย้ายลงดินข้างล่างหมดแล้วพี่น้อง ไม่มีปลวกแล้วก็เลยรื้อออกค่ะ รื้อออกทำความสะอาดใหม่ค่ะ นี่ บริเวณที่จะเดินไปห้องน้ำ อ่า รถพ่วงรถอีแต๊กก็ย้ายไปไว้มุมนั้นนะคะ กับพ่อมอด ย้ายเก็บไปไว้มุมนั้น แล้วก็เหลือแต่กองไม้กองนี้ค่ะ กองข้างหน้ารถอีแต๊กเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเตยจะได้เลื่อยแล้วก็จัดเก็บใหม่ ให้ ให้เป็นระเบียบกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต้น อ่า ผงชูรส แต่เตยบ่กล้าไปใกล้หรอกมันคัน เนี่ยค่ะ ส่วนพวกนี้ก็คือเก็บเรียบร้อย เอา นี่หยังล่ะเนี่ย คือมากองอ้อเหยาะอยู่สิพี่น้อง อ๋อ แผ่นโฟม ปลูกไว้ก่อน นะคะ อึ๊บ อืม ทุ่งข้าว ทุ่งนา ก็สิได้เกี่ยวอยู่แล้วค่ะพี่น้องกำลังออกรวงค่ะ นี่คือบริเวณที่ ทำความสะอาดแล้วก็รื้อไว้ค่ะ ก็มีพื้นที่ออกมาอีก อันไหนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็รื้อเก็บรื้อ ทำความสะอาดไปนะพี่น้องเนาะ ส่วนขวด คัดแยกไว้มุมนั้นค่ะ จะเอาไว้ตะขายพี่น้อง ส่วนศาลาน้ำตรงนั้น ต้องให้ช่างเขามารื้อออกให้ค่ะพี่น้องจ้า แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้รื้อนะ เบรกไว้ก่อน หางบประมาณให้ช่างเขามารื้อออกให้ก่อนพี่น้องจ้า เนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆทำความสะอาดไปค่ะ หลังจากที่พ่อหมอดบ่อยู่แล้วก็เฮ็ดคนเดียวค่ะ อันใด มื้อนั้นก็มารื้อไม้รื้อหยังอยู่นี่ ออกเบิดแล้ว จับพ่อหมอดเพิ่นไปงานวันนี้อยู่ที่อุดรเนาะ สามพร้าว ค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ด เตยก็ ต้องจัดเก็บแล้วก็ทำความสะอาด คนเดียวค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้อง ส่วนหญ้านี่ก็ หญ้าที่มันขึ้นนี่ก็ ค่อยๆตัดเล่นไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากหรอกสำหรับเตยเนาะ คนสวน ในเมื่อเราตกงาน เราไม่มีงานทำ อยู่บ้านเราก็ต้องทำ อะไรที่มันเป็นประโยชน์ที่มันทำได้เราก็ทำพี่น้อง บ่อยากอยู่ซื่อๆเนาะ เราไม่มีรายได้เข้ามา อันไหนช่วยเขา คนที่เขาทำงานหาเงิน เราก็ช่วยเขา มันคือหน้าที่ของเราที่เราต้องทำพี่น้อง ดูแลบ้านซอง ดูแลลูกเต้า ในเมื่อเราหาเงินไม่ได้ เราก็ต้องทำในส่วนที่เราทำได้เนาะพี่น้อง จะได้ไม่ถูกมองว่า อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร จ้ะ ชีวิตของ แม่บ้าน ของแม่ต้าวลูกตาล ของเด็กๆ อยู่แบบนี้แหละค่ะ ความสุขเล็กๆของเรา ของคนเป็นแม่อายุมากขึ้น อยู่แบบนี้ ความสุขแบบนี้ แบบบ้านๆ ทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ชอบ ทุกอย่างมันก็ออกมาดีแหละพี่น้อง ทุกอย่างมันคือความสุข นะคะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องจ้า ให้เบิ่งว่า เก็บกวาดไปถึงไหนแล้ว จะค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้ะ สวัสดีจ้า